สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาจารย์ณรีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ตอนนี้ก็ช่องของอาจารย์ก็ครบ 100,000 แล้วนะคะ ขอบพระคุณทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นการทำคลิปดวงความรักค่ะ ให้กับชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะคะ เดือนที่ 6 ของปีแล้วนะคะ ชาวธาตุน้ำเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ วันนี้จะเป็นสถานะของคนที่มีคู่และ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นที่ความสัมพันธ์ที่มีคู่ก่อนนะคะ มีคู่กรณีแล้วนะคะ เป็นแฟนกันแล้วหรือแต่งงานแล้วนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เป็นการอ่านพลังงานความรักโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ทีนี้ วันที่ในการแบ่งราศีนะคะ สามารถคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ อาจารย์จะแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ใครจะดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ณรีลดา 65 ค่ะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปนะคะ พลังงานขึ้นมาดูโอเคอยู่นะคะ พลังงานใบแรกของ ความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ Grace นะคะ เป็นพลังงานของความรักที่สวยงามนะคะ ชาวธาตุน้ำ เหมือนกับในช่วงเวลานี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ คุณ ได้รับรู้นะคะ ถึงความสวยงามของความรักในอีกด้านหนึ่งก็ได้นะคะ ในด้านที่ความเป็นความห่วงใย เป็นความหวังดี เป็นอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะเคยมองข้ามมาก่อนนะคะ แต่ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วนะคะ ในตัวคนรักของคุณ ในพฤติกรรมของเขานะคะ บางคนอาจจะดูนิ่ง ดูไม่พูดนะคะ แต่ว่าเหมือนกับการกระทำของเขาที่เขาแบบเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่คุณน่ะ มันเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆนะคะ หรือบางคนเริ่มมั่นใจแล้วว่าความรักระหว่างคุณกับเขาก็คือมันเป็นอะไรที่เกิดมาเพื่อเป็นคู่กันนะคะ ไม่เคยทอดทิ้งกันในยามที่ยากลำบากนะคะ คอยอยู่ดูแลช่วยเหลือกันมาตลอดก็ได้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้มันเป็นความรักที่สวยงามนะ ไม่ว่าคุณจะแบบเจ็บช้ำกับความรักมาขนาดไหน แต่ว่า ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นความรักที่เข้ามาแล้วนะคะ ทำให้คุณเข้าใจมุมมองความรักในทางที่มันสวยงามงดงามมากขึ้นนะคะ กับความรักที่คุณกำลังไปต่อตรงนี้นะคะ Flexibility นะคะจะว่ามุมมองของชาวธาตุน้ำนะคะ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ คุณอาจจะมีอะไรที่มีความคิดที่ยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจในตัวคนรักในความเข้าใจของตัวเองมากขึ้นนะคะ ความคาดหวังอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะเคยมีมากๆมาก่อนหน้านี้นะคะ มันได้ถูกปรับเปลี่ยนไปนะคะ เหมือนกับคุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ผ่อนคลายนะคะ หรือไพ่สลับตัวตนกันก็ได้นะคะ คุณรู้สึกว่าเขาเข้าใจตัวตนของคุณนะคะ มีความยืดหยุ่นไม่บังคับจิตใจนะคะ คือเข้าใจในความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ แล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ไม่อึดอัดนะคะ เป็นความรักที่มันดูแบบ มีช่องว่าง มันมีสเปซ คุณได้เป็นตัวของตัวเองอะนะคะ flexibility คุณรู้สึกว่ามันอะไรก็ได้ มันไม่ต้องแบบ ถ้าไม่ได้อันนี้จะต้องแบบอย่างงู้นอย่างนี้ <laughs> นะคะ จะต้องแย่ จะต้องเหมือนกับโลกแตก อารมณ์แบบอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นความรักที่คุณรู้สึกว่า มันอาจจะแตกต่างจากความรักทุกครั้งของคุณที่ผ่านมาก็ได้นะคะ มันมีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจนะคะ ให้อภัยซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ หรือในหนึ่งอาจจะเป็นความรักที่รักกันมานานแล้วก็เริ่มเข้าใจกันแล้วนะคะ ปรับตัวเข้าหากันได้แล้วนะคะ ไม่บังคับจิตใจในบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่า มันพูดไปก็เท่านั้น มันบังคับไปก็เท่านั้น เพราะเขาแก้ไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นตัวตนที่แท้จริงของเขาอะนะคะ เหมือนมันมีการยอมรับอะไรบางอย่างที่ทำให้ความรักของคุณเนี่ย มันไม่มีเงื่อนไข หรือมันมีเงื่อนไขน้อยลง แล้วคุณรู้สึกว่าสบายๆผ่อนคลายไปกันต่อได้ เข้าใจกันได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่แบบหลวมๆนะคะ หรืออาจจะรู้สึกว่าบางทีเขาก็ติดเพื่อนนะคะ คุณก็อาจจะมีอาทิตย์ละวัน2วันที่เขาได้ไปจอยกับเพื่อนนะคะ ไปทำอะไรที่เขาแบบทำแล้วรู้สึกแฮปปี้ดีต่อใจมากๆนะคะ คุณก็อาจจะทำอะไรในแบบที่คุณต้องการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่คุณรักกับน้องหมาน้องแมวกับเพื่อนของคุณบ้างเช่นกันนะคะ เป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ พลังงานใบต่อไปนะคะ trust นะคะ เป็นพื้นฐานของความรักที่ดีนะคะ ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นความรักที่ สร้างความไว้วางใจให้แก่กันและกันนะคะ แสดงว่า คุณหรือคนรักของคุณเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองแล้วนะคะ ว่ามีค่าคู่ควรกับความรักครั้งนี้นะคะ หรือคุณที่มีคู่ใช้ระยะเวลามาแล้วก็พิสูจน์ตัวตนของเขาแล้วรู้สึกว่าเขาไว้ใจได้นะคะ อะไรที่อาจจะเคยรับปากเคยสัญญากับเราไว้แล้วเขาก็ทำตามนั้นทุกอย่างเลยก็ได้นะคะ หรือสิ่งที่คุณอาจจะเคยรู้สึกแบบ โกรธที่สุดเกลียดที่สุดก็คือคนโกหกแต่คนเนี้ยความรักครั้งเนี้ยเป็นความรักที่เหมือนกับว่าไม่โกหกไม่ปิดบังนะคะทำให้คุณรู้สึกไว้วางใจและรู้สึกผ่อนคลายในการที่จะไปต่อความรักครั้งนี้นะคะ trust นะคะความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ การให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยก็ได้นะคะกับความสัมพันธ์นี้ มาดูกันต่อนะคะชาวธาตุน้ำ มีไพ่ของ วาย มันเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นนะคะเปิดกว้างนะคะกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เหมือนกับ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มันจะต้องตัวติดกันหรือไปไหนด้วยกันตลอดนะคะมันมี กิจกรรมมันมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณรู้ว่าเขาชอบแล้วคุณก็ปล่อยให้เขาทำนะคะหรือเขารู้ว่าคุณชอบแล้วเขาก็ปล่อยให้คุณทำก็ได้นะคะอารมณ์แบบนี้หรือบางทีเขาอาจจะเหมือนกับมาส่งคุณให้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่กับลูกๆหลานๆของคุณนะคะ แล้วเขาก็ไปทำอะไรบางอย่างที่เป็น กิจกรรมที่เขาชอบอะนะแล้วก็กลับมารับอะมันเป็นอะไรที่เหมือนกับบริหารเวลาบริหารความต้องการของแต่ละคนได้อย่างเหมาะเจาะลงตัวมากขึ้นนะคะ Deception นะคะ เหมือนกับถ้าเกิดก่อนหน้านี้มันเคยมีความรู้สึกว่าคุณถูกทรยศหักหลังถูกหลอกลวงมาก่อนนะคะนี่เป็นข้อแม้นี่เป็นเงื่อนไขที่ คุณรู้สึกว่าไม่อยากให้มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะเป็นข้อห้ามเป็นกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างว่ามีอะไรห้ามโกหกมีอะไรห้ามปิดบังมีอะไรต้องแบบบอกความจริงซึ่งกันและกันก็ได้นะคะมันก็เลยทำให้ความรักเนี่ยมันดูแบบมีความเข้าอกเข้าใจกัน Solitary นะคะคุณอาจจะมีแฟนที่แบบว่าเขาค่อนข้างแบบ มีความนิ่งๆนะคะมีความเป็นตัวของตัวเองมีความโลกส่วนตัวสูงก็ได้นะคะแต่เหมือนกับท้ายที่สุดคุณเข้าใจตัวตนของเขาแล้วนะคะหรือคุณเป็นแบบนี้เองแล้วเขาเข้าใจตัวตนของคุณก็ได้นะคะมีเวลาให้คุณอยู่ในโลกส่วนตัวของคุณนะคะแล้วเวลาที่อยากอยู่ในโลกของเราก็มาจอยกัน <laughs> นะคะมีเวลาของเธอมีเวลาของฉันแล้วก็มีเวลาของเรานะคะสำหรับความรักตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะว่าไพ่อยากให้เล่า รายละเอียดในเรื่องราว ยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องดูตามไพ่เหมือนกันนะคะดูสิว่าไพ่ที่ขึ้นมาจะบอกเรื่องราวอย่างไรนะคะความรักของชาวธาตุน้ำที่มีคู่นะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรอสักครู่มีไพ่ของอัศวินเหรียญนะคะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคู่กรณีของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้นะคะ มีไพ่ของราชินีดาบค่ะหรือเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็ได้ค่ะ มีไพ่ของ6ถ้วยนะคะ เดี๋ยวขอดู แล้วก็มีไพ่ของ7เหรียญนะคะเอาแถวนี้ก่อนนะคะ คนรักของคุณเนี่ยเขาดูเป็นคนที่ขยันทำงานหาเงินนะคะมีเป้าหมายของชีวิตมี planning ในการทำอะไรบางอย่างที่ชัดเจนนะคะแต่อาจจะเป็นคนที่คำนึงถึงเป้าหมายนะคะคำนึงถึงความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรทำจริงมากๆนะคะแต่บางทีเหมือนกับว่า ในเรื่องงานเรื่องอะไรเขาอาจจะไม่ค่อยมีการยืดหยุ่นไม่ค่อยมีการผ่อนปรนผ่อนผันอะไรบางอย่างนะคะ มีความดุดันตรงไปตรงมาอะไรบางอย่างในตัวของคนคนนี้ก็ได้นะคะบางทีเขาดูนิ่งๆนะคะแต่ว่าใช้ความคิดมากๆนะคะบางทีก็อาจจะมีอะไรที่เข้าใจยากนะคะหรือมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงนะแต่ว่าเป็นคนเก่งเป็นคนที่สร้างผลงานออกมาได้ดีนะคะเป็นคนที่มีความ เข้มแข็งในตัวเองมากๆมีความเป็นผู้นำด้วยนะคะ หรือเป็นคนที่ชอบทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันก็ได้นะคะอัศวินเหรียญขยันหาเงินมากๆนะคะแล้วก็มีความเป็นผู้นำนะคะบางคนอาจจะชอบทำธุรกิจทำงานอิสระอะไรบางอย่างด้วยก็ได้นะคะกับคนคนนี้ ความรักระหว่างคุณกับเขานะคะบางคู่เนี่ย มันมีความแตกต่างกันนะคะในเรื่องของอายุเชื้อชาติศาสนาอะไรบางอย่างแต่มันมีอะไรที่มันเข้ากันได้มันทำให้เหมือนกับ มันเป็นความรักที่อบอุ่นที่คุ้นเคยที่มันขาดกันไม่ได้นะคะเหมือนคุณผูกพันกับเขามากๆนะคะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่ามันจะไปกันได้ไหมนะคะแต่ว่าพอมาคบหามาดูใจกันจริงๆอ่ะมันกลับเป็นอะไรที่คุณกับเขาเนี่ยมันเข้ากันได้มันมีความลงตัวอะไรบางอย่างนะคะที่เหมือนกับมันแมทชิ่งกันเลยนะคะบางคู่อาจจะใจร้อนมาเจอกับคนใจเย็นนะคะบางคู่อาจจะเจอคนที่ไม่ค่อยพูดนิ่งๆแต่มาเจอกับคนที่พูดเยอะ <laughs> นะคะชาวธาตุน้ำหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเล่าเรื่องราวนู่นนั่นนี่เขาเป็นคนที่รับฟังนะคะอาจจะหือหืออืออือใช่นู่นนั่นนี่กับคุณบ้างเล็กๆน้อยๆแต่คุณก็รู้สึกว่ายังดีที่เป็นคนรับฟังความรู้สึกของคุณนะคะ ท่ามกลางความแตกต่างอะไรบางอย่างเนี่ยมันกลับมีความผูกพันที่ดีร่วมกันนะคะ เหมือนเป็นความรักที่บางทีก็ดูโรแมนติกบางทีก็ดูเรื่อยๆนะคะไม่หวือหวาก็ได้นะคะอารมณ์แบบนี้นะคะ7เหรียญ บางคนอาจจะคบกันมา6ปีแล้ว7ปีแล้วนะคะ คงความสัมพันธ์ได้มาเรื่อยๆนะคะ นี่มาดูต่อนะคะ5ดาบนะคะมีบ้างที่อาจจะเหมือนกับทะเลาะเบาะแว้งมี มุมอะไรบางอย่างที่ ขัดแย้งกันนะคะคิดต่างกัน มีไพ่ของเด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ของสี่ถ้วยนะคะ แล้วก็8เหรียญค่ะ เหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งก็ขี้งอนนะคะ ขี้งอน ขี้น้อยใจ อาจจะมีความเยอะ ความเอาใจยากนะคะ แล้วบางทีเขาก็อาจจะไม่ค่อยเอาใจเราเท่าไหร่ด้วยนะคะ ก็เลยเหมือนกับสุดท้ายคนขี้งอนก็อาจจะต้องหายงอนด้วยตัวเอง <laughs> นะคะ อาจจะรู้สึกว่าไม่รู้จะไปทะเลาะอะไรกับใคร บางทีเขาก็นิ่งกับเราเกินนะคะ อารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมีคนที่ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าอีกคนหนึ่งอะเอาใจยากมากๆนะคะ แต่มันก็อยู่ด้วยกันได้นะคะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดมีใครที่ห่างหายกันไปอะมันมีความคิดถึงมีความโหยหาซึ่งกันและกันมากๆนะคะ อาจจะมีคู่ของคุณบางคนที่แบบว่าชอบทำงานเก็บเงินขยันมากๆนะคะ มุ่งอยู่กับเรื่องงานเรื่องเป้าหมายในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้นะคะ แล้วบางทีคุณรู้สึกว่าน้อยใจ ไม่ค่อยมีเวลาให้เราเลย ไม่ค่อยมีเวลาไปเที่ยวไหน ไปใช้เวลามุ้งมิ้งโรแมนติกให้เราเลยก็ได้นะคะ อารมณ์แบบอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอดูต่อสิ มีไพ่ของ9เหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ของ8ดาบ 6ดาบนะคะ ว้าว ราชาเหรียญนะคะ บางคู่นะจะรู้สึกว่าเป็นความรักทางไกลนะคะ เป็นความรักที่มีระยะทางนะคะ หรือเขาอาจจะทำงานต่างจังหวัด หรือเขาอาจจะอยู่ต่างประเทศนะคะ เป็นคนต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้นะคะ มีการเดินทาง มีการไปมาหาสู่กันนะคะ สำหรับคู่ที่อาจจะอยู่ไกลนะคะ แต่เหมือนกับว่าตอนแรกเนี่ย อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาเนี่ย มันเหมือนกับ ไม่รู้นะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะสิ้นสุดตรงไหนนะคะ เหมือนกับบางทีเรามีแฟนแต่ว่าเราไปไหน ไปเดินห้างไปซื้อของไปอะไรคนเดียวซะเป็นส่วนใหญ่ก็ได้นะคะ มันไม่ค่อยไปเป็นคู่นะคะ อาจจะด้วยเขางานยุ่งเขาอยู่ไกลหรืออะไรบางอย่าง หรือเขา มุ่งมั่นที่จะทำแต่งานเพื่อสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยก็ได้นะคะเนี่ย ราชาเหรียญแล้วก็เหมือนจะสร้างสำเร็จแล้วด้วยนะในช่วงเวลานี้นะคะ ชาวธาตุน้ำ เขาเป็นราชาเหรียญแล้วนะคะ มีไพ่ของ3เหรียญนะคะ แล้วก็1ไม้เท้าค่ะ 10ไม้เท้านะคะ 10ถ้วย <laughs> คือน่าแปลกมากนะกับความสัมพันธ์เนี้ย คือเหมือนกับว่าต่อให้มันมีปัญหาอุปสรรคอะไรภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรแต่ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรที่ทำให้เข้ามาแล้วเป็นอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันก็กลับมาเริ่มต้นใหม่กลับมาแก้ปัญหาร่วมกันได้ทุกครั้งนะคะ เหมือนกับคุณกับเขาถูกสรรสร้างให้เกิดมาเป็นคู่ของกันและกันก็ได้นะคะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคอยสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะหรือคอยช่วยกันแก้ปัญหานะคะเวลาที่เขามีปัญหาเหมือนคุณก็เข้าไป support ดูแลนะคะเวลาที่คุณมีปัญหาเขาก็มาแบบ support ดูแลทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเหมือนเป็นอะไรที่ขาดกันไม่ได้นะคะต่อให้อาจจะเคยแบบขัดแย้งนะคะ ไม่พูดไม่คุยกันงอนกันแต่สุดท้ายก็กลับมานั่งจับเข่าคุยกันนะคะเนี่ยหนึ่งไม้เท้ากลับมาเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งนะคะแล้วปัญหาสามเหรียญคือมันจะช่วยแบบ กลับมานะคะแก้ไขจัดการร่วมกันได้ตลอดเลยนะคะเพราะนั้นสุดท้ายไพ่ใบจบคือไพ่ของ10ถ้วยนะดู10ถ้วยอันนี้คือมุ้งมิ้งมากอะนะคะ กลับมาดูแลซึ่งกันและกันนะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรหันหน้ามาคุยกันแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเดินหน้าต่อได้นะคะความเป็น10ถ้วยนะคะใครที่อาจจะยังไม่ได้มั่นหมายแต่งงานกันก็มีโอกาสมีเกณฑ์นะคะจะได้มั่นหมายแต่งงานกันในช่วงเวลาของเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะใครที่ขอลูกขออะไรไว้มีโอกาสนะคะที่จะได้มีคู่มีลูกของคุณนะคะในช่วงเวลานี้นะคะความเป็น10ถ้วยไพ่ครอบครัวมาด้วยกันแล้วนะคะหรือถ้าเป็นความรักทางไกลมีโอกาสที่จะได้มาอยู่ด้วยกัน นะคะมาสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันที่แห่งใดแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้นะคะว่าไพ่6ดาบอันนี้ไพ่ของการเดินทางมาแล้วนะคะอาจจะเขาเดินทางมารับคุณไปอยู่ด้วยนะคะหรือว่า กรีนการ์ดผ่านแล้วได้ไปหนึ่งไม้เท้าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันนะคะก็ได้นะคะเพราะนั้นเป็นเรื่องราวดีๆเป็นพลังงานดีๆ ที่มันเข้ามานะคะหรือถ้าเกิดก่อนหน้านี้คือมันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ไม่รู้จะแก้ยังไงแต่ตอนนี้ แก้ไขได้แล้วนะคะปัญหาอุปสรรคที่มันหนักมากๆ10ไม้เท้าแก้ไขได้แล้วหรือวีซ่าผ่านแล้วนะคะวีซ่าคู่หมั้นแต่งงานหรือกรีนการ์ดผ่านแล้วนะคะได้มาอยู่ด้วยกันได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะอารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะหรือใครที่ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งคนรักมีปัญหาสุขภาพนะคะติดขัดตอนนี้กลับมาหายป่วยหายดีแล้วกลับมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะนี่คือพลังงานความรักของคนที่มีคู่นะคะยังไงก็ขอ happy มีความสุขกับความรักนะคะทุกคนนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีกันด้วยนะคะสำหรับคนที่มีคู่เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเรามาต่อกันดีกว่านะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจารย์ขอเปิดไพ่ Oracle ให้ก่อนนะคะ Activation นะคะ Wisdom ค่ะ และไพ่ของ Energy นะคะ โอ้ พลังงานดีนะ เหมือนกับว่าคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าเกิดก่อนนะเนี่ยมันนิ่งไปมันเงียบไปนะคะ activation ก็คือ โอ้ มีสัญญาณมาแล้วนะคะ โทรศัพท์สั่นแล้ว เขาส่งข้อความเขา DM เขา direct message มาแล้วนะคะ ใครที่ห่างหายไปเขาได้กลับมาติดต่อในความรักความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Wisdom นะคะ เหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องใช้ ความคิดต้องคิดเยอะมากในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะด้วยมันมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ต้องพยายาม แก้ไขปัญหาหรือหาทางออกก็ได้นะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ที่จะผ่านไปด้วยกันFire Spirit นะคะ พลังงานชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ Energy หรือว่าถ้าก่อนหน้านี้เขานิ่งเงียบหายไป ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาดูกลับมาจริงจังมากขึ้นกับความรักอะทำให้คุณรู้สึกว่า มันเริ่มกลับมามีความชัดเจนนะคะ เป็นความรักที่กลับมามีพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆเข้ามานะคะ ว่าเป็นสัญญาณที่ดีว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะได้ไปต่อนะคะ มันได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูกันซิกับไพ่ Oracle อีกหนึ่งชุดนะคะ ดูน้องกระต่ายก่อนนะคะ Work ด้วย <laughs> หรือบางคนอาจจะได้กลับมาทำอะไรร่วมกันนะคะ ทำงานร่วมกัน ทำธุรกิจร่วมกันหรือเปล่านะคะ work นะคะ นี่ไพ่ของไอซ์แลนด์นะคะ คุณรักทางไกลหรือเปล่า <laughs> นะคะ หรือคนรักของคุณบ้านอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้ทะเลนะคะ หรือเป็นรักทางไกลมีโอกาสได้เดินทาง มาพบกัน แล้วก็ได้ไปเช็คเวเคชั่นนะคะ ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวที่สวยงามด้วยกันก็ได้นะคะ Forest นะคะ คุณสองคนน่ะอาจจะเหมือนกับเป็นคนที่ชอบธรรมชาตินะคะ รักสัตว์เหมือนกันก็ได้นะคะ มันมีอะไรที่เชื่อมต่อกันระหว่างคุณสองคนนะคะ ที่มีความคล้ายคลึงกันนะคะ อาจจะในเรื่องตรงนี้ก็ได้นะคะ รักสัตว์รักธรรมชาตินะคะ นี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าเรื่องราวของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงต่อนะคะ ขอดูพลังงานจากไพ่ทาโร่ก่อนนะ 3ดาบ มันมีใครคนใดคนหนึ่งที่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ เป็น3ดาบเป็นรักซ้อนนะคะ หรือมันถูกกีดกันอะไรบางอย่าง Tower ด้วยนะคะ หรือก่อนหน้านี้มันเคยเกิดปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ต้องสะดุด นะคะ มีไพ่ของ High Priestess ค่ะ มีไพ่ของราชินีเหรียญนะคะ มีพลังงานชาวธาตุดินมังกรผสมกันเข้ามานะคะ แล้วก็พลังงานของชาวธาตุน้ำเลยนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ราชินีถ้วย เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ มันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วคือนิ่งไปเงียบหายไปหรือเปล่านะคะ ระหว่างคุณกับคนรักอะนะคะ แต่ว่าหลังจากปัญหาที่มันซาไป Tower ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ก็ยังมีใจนะคะ ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ แล้วช่วงเวลาเนี้ย มิถุนายนเนี้ย มันมีการติดต่อกลับเข้ามาหลังจากที่อาจจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณที่เฝ้ารอคอยนะคะ เฝ้ามองนะคะ เฝ้าอย่างมีความหวังมากนะคะ ว่าเขาจะติดต่อกลับมานะคะ ในช่วงเวลานี้จะ มีการติดต่อกลับมาหลังจากที่เกิดปัญหานะ หรือกลับมาเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ เพราะมันมี Tower เกิดขึ้นนะคะ นั้นราชินีถ้วยเหมือนกับคุณรับฟังอ่ะ คุณเข้าใจคุณเห็นใจเขานะคะ กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น มีไพ่ของ6เหรียญนะคะ หรือมีการให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะคะ มีการให้โอกาสกันจริงๆด้วยนะคะ6เหรียญ แล้วก็ เป็นไพ่ของ10เหรียญ โอ้โห เดี๋ยวขอดูต่อนะคะ อีก3ใบนะ 8ไม้เท้านะคะ แล้วก็ว้าว The Sun นะคะ โอ้ทำไมไพ่สวยจังเลยนะคะ 4ไม้เท้าด้วย โอ้โห จบ2ใบนี้ The Sun กับ4ไม้เท้านะคะ แถวล่างสวยมากเลยนะคะ 6เหรียญ 10เหรียญนะคะ 8ไม้เท้า The Sun แล้วก็4ไม้เท้า โอ้โห อาจารย์ว่าความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก่อนหน้านี้ปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นน่ะ ใหญ่โตมากๆเลยนะคะ เหมือนระเบิดลงตุ้มๆเลยก็ได้นะคะ หรือมีใครที่พยายามแยกนะคะ ทำให้ความรักระหว่างคุณกับคนรักเนี่ย มันต้องจบไปอ่ะ เหมือนกับมันอาจจะห่างหายไปนะคะ ความเป็น High Priestess นะคะ อาจจะห่างหายไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งก็ได้ แต่ว่า อาจจะเป็นตัวเราแล้วก็ตัวเขาที่เฝ้ารอให้ความรักครั้งนี้มันกลับเข้ามาดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วในช่วงเวลานี้ดูสิ6เหรียญน่ะมันเป็นช่วงจังหวะเหมาะมันช่วงจังหวะที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เคลียร์ปัญหาจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาขอโอกาสกลับมาขอพัฒนาความสัมพันธ์นะคะเนี่ย6เหรียญนะคะเนี่ยกลับมาเพื่อจะมาอยู่เป็นคนรักมาอยู่สร้างครอบครัวกับคุณนะคะ ความเป็น10เหรียญนะคะ เพราะนั้นความสัมพันธ์เดิมระหว่างคุณกับเขาเนี่ย8ไม้เท้า มันมีความผูกพันซึ่งกันและกันมานานมากๆแล้วก็ได้นะคะ เพราะนั้นพอมันกลับมามันต่อกันติดนะคะ ดูสิ The Sun น่ะนะคะ เหมือนคุณก็พร้อมให้โอกาสเขาแล้ว เป็น The Sun ที่แบ๊วมากเลยนะ ดูสิ <laughs> แบ๊วจริงเลยนะคะ พลังงานของคุณกับคนรักกันนะคะ จากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะ The Sun กับสี่ไม้เท้า อาจารย์ว่ามันกำลังจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ กลายเป็นความสัมพันธ์ที่เคลียร์ปัญหาเคลียร์อุปสรรคนะคะ พบกับทางสว่าง พบกับทางออก แล้วก็พร้อมที่จะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นชีวิตคู่ร่วมกันแล้วนะคะ โอ้ไพ่สวยมากนะคะ ขอให้เป็นพลังงานดีๆของคุณนะคะ ขอให้ปัญหาอุปสรรคในเรื่องราวความรักของคุณผ่านพ้นไปได้นะคะ ขอให้สามารถกลับมาครองรักกันได้ อย่างมีความสุขต่อไปนะคะ ชาวธาตุน้ำที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เราก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับช่องของอาจารย์ณรีกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ